น้องปานะคะ ไม่ผิดสัญญาแน่ๆว่าเราจะไม่ทำเอง EP ที่2นะคะ น้องปอเป็นคนที่ไม่ผิดสัญญาค่ะทุกคน ตามใจทุกคนอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าทุกคนเนี่ย ยังอยากแบบให้รีวิว Pop It อะไรอยากให้รีวิวแบบ Free Fire คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ มีอย่างหนึ่ง Pop It อันใหม่ แล้วก็ เล่นเกม Free Fire นะคะทุกคนแล้วก็ ดูคลิปทั้งหมดในช่องของน้องปอนะคะน้องปอก็จะแบบเปิดให้ดูเลยคลิปของน้องปออยากมีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าใครดูนั้นจะนานหน่อยนะคะ เพราะว่าคลิปของน้องปออยากมีเยอะอยู่นะคะอ่ะ เราก็จะมารีวิว Pop It กันนะคะ ต่อให้ EP 2แล้วนะคะ ตามใจทุกๆคนเลย แต่ขอให้กดติดตามให้น้องปอด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีคนหนึ่งไม่ยอมมากับเรา คนนี้ปรับอยู่ คนนี้ปรับอยู่ แต่ มีคนหลับไปดูกัน คนหลับ น้องไม่มารีวิวกับเราเป็นว่าถ้าแบบ ให้น้องรีวิว Pop It ของตัวเองก็ได้เลยนะคะต้องตัวแล้ว จะมากด Pop It กัน
โหพี่จ้า
และ ไม่น่ารักสวย
อ๋อ เออลืมไป
สมาร์ทฟินมากๆเลยทุกคนเอ๊ะค่ะไปดู Pop It นี่ Pop It
ใช่เพราะว่ามันมีให้เลือกสองอันไงไอ้สาเหตุที่ออกจากงานอ่ะมันมีถูกเลิกจ้างลาออกใช่ปะล่ะแต่พอเรากดว่าถูกเลิกจ้างมันก็มีมาให้เลือกแค่สามอันแม่ก็เลยบอกว่างั้นน่ะของเราน่าจะเป็นยกเลิกสัญญาใช่
กรอบมากๆสวยมากเลยแล้วก็มีอันนี้ด้วย นี่ทุกคน เอาโอ้โห ไอ้กินเฟรนช์ฟรายเข้าไป
อันเนี้ย อันเนี้ย 70%
ต้องแบบ ยื
แต่ถ้าเป็นลาใช่เราเลือกอันนี้มันถึงขึ้นแปดเดือนไงแม่ก็งงว่าเอ้ยทำไมมันขึ้นแปดเดือนวะ
ด แล้วก็มีโพนี่ด้วย อ่ะมารีวิวอันนี้ก่อน
ก็คือได้ 200วันไงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้นี่ อย่าลืมด้วยนะคะ
อ้าวก็
1 ให้รีวิว Pop It อันใหม่หรือว่าอันเก่าก็ได้อ่ะพิมพ์มาเลย อย่าง2ให้ดูคลิปให้
ไม่รู้เขา
ดูคลิปทั้งหมดของน้องปอนะคะในช่องของน้องปอเลยมา
ให้มาแปดเดือนอ่ะ 200 วัน
2นะ2น้องอันนี้1
ไม่เดี๋ยวนะ
ดู
30 20
รีวิว Pop It ใหม่2ดูคลิปทั้งหมดอ่ะมาแกพูดไปแล้ว
เออหรือว่าไม่เกินแปดเดือนวะ
3 เล่นเกม Free Fire ใครอยาก
ที่มันแต่ว่า ในนั้นมันให้มาแปดเดือนไง
อะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะคะก็จะไปดูคอมเมนต์ค่ะว่าคอมเมนต์ไหนเยอะที่สุด
ใช่ใช่ใช่
เราก็สามารถทำให้ทุกคนเลยนะคะ
เอออันนั้นนะของ
หรือว่าใครอยากจะให้เติมเกมนี้ก็ขออนุญาตเก็บตังค์แล้วก็ไปทำบัตรประชาชน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็หมื่นเกือบหมื่นแล้ว
จะได้เติมเกมกันนะคะทุกคนขอโทษนะทุกคนที่
7,000เหรอเอ้ย
เดี๋ยวมาบอกว่าถ้า
เรา เรา
เติมเกมได้เมื่อไหร่
เงินเดือน 12,000อ่ะ
เรานะคะก็จะบอกทุกคนเลย
ก็อยู่ประมาณ เออ
เรามากดแบบนี้ของเรากันดีกว่านะคะ
สี่ คือหนูก็งงไงหนูก็งงไงว่าเฮ้ยตกลงเราติ๊กเลขผิดหรือว่าไงหนูก็เลยถามปูไงว่าให้ปู
กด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  ไปแบบประมาณนะก็ไม่แพง
ดูซิว่าหนังสือที่ปูแทงเรื่องไปอ่ะมันแข่งไปว่าอะไรกูก็บอกว่า
ไปทางแล้ว นี่อันนี้น้องไปชอบเล่น
ถูกเลิกจ้างเป็นเลิกจ้างถ้าเป็นเลิกจ้างมันก็อยู่ในเคส70%
คน น้องไปชอบเล่นน้องไปชอบเล่นโอ้โอ้
ไม่ได้สิ ไม่รู้มันไม่เห็นมีแก้ไขเลย
คนทุกคนคะน้องดู ความใสของ
ใช่
มัน
เราเลือกเลิกจ้างเราไม่ได้เลือกลาออกแต่ถ้าลาออกสิ้นสุดเราได้45%ใช่เราเลือกถูกแล้ว
มันคือเม็ดแมงลันนะคะทุกคน ชิ้นนี้ก็เขาเป็นสับปะรดนะคะก็ไม่แพงนะคะละ10 บาท ไม่รู้ราคานะคะแต่มันยื่นมาก
นั่นแหละเลิกจ้าง เออนั่นแหละเลิกจ้างใช่ใช่เราก็เลือกเป็นเลิกจ้างแต่ว่าพอเราติ๊กว่าเลิกจ้างแล้วอะมันมี choice ให้เลือกอีกว่าเลิกจ้างด้วยสาเหตุอะไร
EP 2 ทำให้แล้วนะทำให้แล้วนะใครที่คอมเมนต์นะ แต่ว่าอันนี้เราทำแบบทำคลิปวันเดียวกันเลยแต่เรายังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เพราะเราเพิ่ง
ใช่ไหม ลดจำนวนเลิกกิจการแล้วก็
แบบโหลดแบงค์มาแกนเองคือซึ่งแบบโหลดนานอยู่นะคะ
หมดสัญญาอะไรอะ อืม ก็เลยงงงว่าเฮ้ยเรา
ต่อไปก็จะเป็นอันนี้น้องไปชมม
กรอกผิดเปล่าวะก็เลยถามครูครูก็บอกว่าเลิกจ้างเพราะว่าครูก็เข้าไปดูหนังสือที่ครูแทงไปที่ประกันสังคมอ่ะก็เป็นเลิกจ้าง
กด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 
เลิกจ้างแบบไม่ต่อสัญญา
สายตาเรามาป๊อปไปกันครับ
อืม
ว้าวว้าวว้าว
ไม่เราอืมงั้น
เป็นแบบนี้นะคะทุกคน สวยมากเลยค่ะด้วย
วันไม่ว่าจะไปวันที่ 8เนี่ยแต่ว่าซีบอกว่าไม่ให้กรมประกันสังคมขอให้ไปที่กรมจัดหางานอะไรแก่งเขาจันทร์อะไรเขาแก่นจันทร์
สวยมาก เสียงกบด้วยนะ โอ้ ย แล้วก็อัน นี้นะจ๊ะ รูปหัวใจน้องปอชอบเล่นมากๆเลยตอนซื้อมาใหม่นะคะน้องปอเล่นตลอดไม่แบ่งใครเล่นเลยอ่ะ
ไปที่ สำนักงานจัดหางานเขาแก่นจันทร์
แบบเพื่อนขอก็จะให้อย่างอื่นนะจ๊ะ
น่าจะอยู่ตัวเมืองมั้ง
ก็จะมีนี่อยู่ในคอน ไม่เลยก็ได้
ไม่รู้ซี
ก็จบไปแล้วกับ
ก็ซีเขาถามประกันสังคมประกันสังคมบอกว่า
การ ที่น้องปอไปให้ดู
ให้ไปส่งข้อมูลที่สำนักงานจัดหางาน
ถ้าใครอยากให้พ่อบิมนะคะเป็นพ่อของน้องเปาเนี่ย มา
ไม่แต่เราต้องยื่นไง
ไอ้นี่ด้วยนะคะมารีวิวด้วยนะ
ยื่นที่จัดหางานไงเพราะว่าข้อมูล
คอมเมนต์ มาด้วยนะคะ
มันอยู่ในจัดหางานไง
อ่ะอย่าลืมนะ1 2 3เข้าใจไหมเอ่ยเข้าใจไหม
อืมอืม
เราก็จะ
ใช่ใช่เพราะว่าหนูไปอ่านดูเขาก็ให้ไปยื่นที่กรมจัดหางาน
ดีวันนี้โต ไม่ได้ เราก็จะเปิด อันนี้เราก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้
อืม
บ๊ายบายถ้าใครนะคะอยาก
หรือว่า
ให้น้องไปทำอะไรอย่าลืมนะแต่อันนี้เราจะไป อันนี้ไม่ได้จะไปเล่นเกม
อ๋อ
Free Fire ให้ดูหรอกขอให้ไว้พรุ่งนี้นะคะทุกคนเพราะว่า วันนี้น้องเปาลงแรงนะทุกคนก็ขอโทษด้วยนะคะลงแรงไม่สามารถตัดคลิปได้นะคะ
อืม อ๋อยื่นว่างงานเหรอ
เพราะว่าจะถามว่าเล่นแฟนเหรอเปล่าไม่แค่ไม่อยาก
อืม
คลิปลงแรงแต่ถ้าใครอยาก ทำ1-1ก็บอกมาได้ด้วยแต่ขอ
เออ ก็เห็นซีบอกว่าเหมือนกับว่าประกันสังคมแบบอันเนี้ยมันเหมือนเราต้องไปยื่นที่กรมจัดหางานแล้วกรมจัดหางานก็จะทำเรื่องโอนให้ประกันสังคม
บัตรด้วยนะ 1-1 กับใครบอกมาด้วยนะคะบอกมาด้วยนะคะบอกมาด้วยนะ อยาก1-1กับช่อง Hi M Channel นะคะนั่นก็คือช่องของพี่บิวนั่นเอง
อืม
ใครอยากนะคะคอมเมนต์เลย
อืม
ตอนนี้ก็อาจจะถามว่าถ่ายกี่นาที6
อืม
นาทีบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
โทรไปหาก็ไม่ติดด้วยอี 1506อะไรนะ
แล้วก็อย่าลืม กด ไลค์ติดตามน้องไปได้นะคะเดี๋ยวน้องจะแบบปุ่มทำเลย